ปรับแต่งเส้นลายธรรมดาให้เป็น polyline โดยใช้คำสั่ง region table หน้าต่างในการเขียนตาราง การเขียนตัวอักษรนะครับ เหล่านี้เองมีการใช้งานค่อนข้างบ่อยในการเขียนแบบ AutoCAD พื้นฐานนะครับ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นแถบ Modify นะครับ ก็จะมียางลบ Copy Mirror นะครับ Offset Array Move Rotate Scale Stretch Trim Extension Breakpoint Join Chamfer Fillet นะครับ ส่วนคำสั่งนี้นะครับเป็นคำสั่งที่ใช้ในการจ้ำเส้นนะครับ Blend Cover นะครับ ซึ่งมีการใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าบางครั้งก็มีการจำเป็นจะต้องใช้งานเหมือนกัน คือการต่อเส้นนะครับ ถ้าดูในรูปนะครับ เราจะเห็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สองนะครับ จะมีการต่อเส้น บางไอคอนบางคำสั่ง ถ้าเราเลื่อนเมาส์เข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่ามีการโชว์ให้เห็น ถ้าพิจารณาเล็กน้อยถึงตัวอย่างที่เขาให้ดูเราก็จะสามารถเขียนแบบได้นะครับ Explode นะครับ ก็คือการระเบิดชิ้นงาน แถบคำสั่งที่เหลือนะครับ เราไม่ได้มีการใช้งานนะครับ เราจะทำการปิดโดยเลื่อนเมาส์คลิกเมาส์ซ้ายค้างแล้วก็เลื่อนออกมานะครับ เราก็จะปิดออกไปก่อนนะครับ จากนั้นเราจะทดลองเขียนแบบอย่างง่ายด้วยกันนะครับ เราจะใช้คำสั่ง line นะครับ โดยคลิกที่คำสั่ง line หรือพิมพ์คำสั่ง line ผ่านปุ่ม command line เช่น L enter นะครับ ก็จะกลายเป็นคำสั่ง line ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการเขียนตัวย่อ การใช้ไอคอน หรือว่าการดึงมาจากหน้าต่างด้านบนนะครับ เราสามารถเขียนได้เหมือนกัน แต่ขอให้ผู้เรียนจำไว้ว่า ในการเขียนแบบจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการเขียนที่เร็ว เพื่อจะล่นเวลาของเราได้ อาจจะเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ไอคอน หรือว่าการคลิกที่ปุ่มคำสั่งเป็นหลักนะครับ คลิกที่คำสั่ง line นะครับ เราจะสังเกตว่าเคอร์เซอร์ของเรานะครับ เลื่อนไปในทิศทางที่ไม่มีการบังคับ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เปิดปุ่ม snap หรือฟังก์ชัน key เอฟ เก้า นะครับ สำหรับบางคนที่ไม่สะดวกในการใช้ปุ่ม